สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่อง Kemp สกาวเดือนละเพิ่น OFFiCIAL ค่ะเขาเจ้าพากันเฮ็ดอีหยังกันซันเด้เขาเจ้าคือหุ่นกันหุ่มกันอุ้มลุมอำลำซันเด้
โอ้ยเป็นยังอีกบาทนี่คือลอยหลังมากมานั่งเลย
ลอยหลังแอบท้ายหมู
จังไหนจังหันมาว่าสิมาทายดากเล่าแหม
เอาเอาเอาไปทายมาใหม่ฉันเอาดาบมาทายมัน
ขัดขัดติโอ้ยเริ่มไม่กัน
เริ่มไม่เป็น
โอ้ย
ลบไทย
ลำ
ลำเพลิน
เออเดี๋ยว
Official อัน
รอเรือ
เออกำลังไล่ติดตามให้เจ้าผู้ใดแน่บัว
เอาบัดนี้ซีเฮ็ดซีเฮ็ด challenge ซีเฮ็ด
ไอ้ไม้มาลาย
challenge คือจังพระเอกท็อปมือคืนนี่
ท็อปยังท็อปยัง
ท็อปธนาชัย
ถ้าเล่นยัง
challenge มา
ธนาหรือธนัท
ถ้ามีคนติดตามหนึ่งพันคนภายในคืนนี้
อ่า
อ่า
จะเลี้ยง
แล้ว
จะทำอะไรจะเลี้ยงอะไร
จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยชาม
บอสิเลี้ยงอย่างเอา
อุ้ยหนึ่งในหลอดต้องมีข่อยแทนเลย
เออเฮ็ดหยังเอา
อีนั่นแกปากทาแล้ว
มันต้องมี challenge นี้มันจังสิเกิดขึ้นได้
เออ
เมื่อคืนนี่
เอาไปเอาถุงก่อน
ปติ
ถ้าถ้าพระเอกพระเอกท็อปไปพันเดียวอันบ่
หืมอีนี่
อืม
จงกอบเกี่ยว
ก็ติดตามสามพันกลัว
เออ
เอาน้องน้องน้อง
คืนเดียวบ่
อ่าคืนเดียว
น้องน้องรบ น้องรบไทย
อ่า
น้องรบไทยนี่อยู่ประจำวงหนึ่งใช่ไหม
วงหนึ่ง
โอ้ยวงสาวหน่อยเพชรบันแพง
ให้ให้แค่พันพันวิวเอาเอ้ยพันคนติดตามเอา
พันคนติดตามในคืนนี้
พันคนที่ตามนี่เห็นหยัง
เฮ็ดหยังเขาเลี้ยงน้ำเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดแนว
พี่ท็อปเลี้ยงน้ำ
พี่ท็อป
ใหม่
โอ้เลี้ยงน้ำ
เรียกน้ำ เรียกน้ำคนละห้าบาทนะแม่
บอเลี้ยงน้ำอเมซอนเด้
โอ้ยแต่ว่าช่อง
เขาเรียกอเมซอนจะมาจะค้นเมื่อคืนนี่
โอ้ย มาให้เพิ่นคักเนาะนี่ก็ได้
เมื่อคืนผู้ใดอยู่แน่เจ๋งเป้งบอกผู้ใดแน่เมื่อคืนปอม
โอ้ยอายหนูหยอกได้อายเด้อ
อันนี้อีหยังกับ
แปมอ่างเป่าผู้ใดอยู่ใน challenge นั่นแน่
มากันเป็นการเป็นงานเนี่ยเขาเว้าหน่อยเดียวกะจิมึงหัวสักงักงักสักงักงักเอาคอนเทนต์น้ำเขา
เอา
เอาหน่อยๆเอาเล็กๆเอาเล็กๆไม่ต้องเอาเยอะ
เป็นหยังล่ะ
บ่บ่บ่
ขี้ข้านเฮ็ดเอง
ขี้ข้านเฮ็ดเอง เออ
มาใส่หมูเว้าล่ะ
ก็ให้เขาเว้าแล้วมาที่นี่ข่อยกระทายอย่างเดียวไม่เป็นหยังล่ะ
ให้ภาพบรรยายมาสั่น
Official รบไทย
เออ
บ่ลงทุนเลยโอ้
น้องรบไทย
เอาก็ลงทุนอยู่นี่เด้เห็นว่าปวดแขนอยู่นี่โอ๊ย
ยนี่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 ท้ายอันนี้ท้ายอันนี้ นี่ท้ายอันนี้นี่นี่ท้ายอันนี้ท้ายไปนี่ท้ายไปนี่
บ่นี่ พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยเบิ่งมี
ว้าย
ปาดคนเป็นตะยูหลายสิรักมาจากตีหาดอก
ฮะ
อืม
คนอยู่ใส่อะ
ผู้ใดอยู่เลี้ยงเบิดปะนะ
นั่นผู้ใดอยู่เลี้ยงเบิดนั่นโอ้ยหนึ่งในนั้นต้องมีสกาวเดือนล่ะ
ช่วงช่วงตีหาช่วงตีสี่ตีหาไหม
ไทยอีกแล้ว
โอ้มันหัว
เก้ย
ฮะ
ช่วงตีสี่ตีหาเจ้าก็อยู่สิ
อยู่ตัว
นี่บอ
มื้อนี้กูสิอยู่
พี่น้อง
เห็นแกกินข้างนอกเจ้าไหม
จัด
ช่องลบไทยลำเพลิน Official นะพี่เปาจะ
ผู้ใดพากูเฮ็ด
พระเอกฮอตดี้นะครับมัน
ไปแปะลิงก์ให้
นั่นเห็นว่า
ขึ้นสมบทบาทครับ
เห็นบอดันหน่วยไหมยัง
ถ้า
ผู้ใดเดี๋ยว เดี๋ยวผู้ใดพาเฮ็ดก่อนหมู่
ถ้าภายในพรุ่งนี้เช้า
ไม่หยัง
นี่
โอ้ยจักสิฟังไผ
ผู้ติดตาม
ไม่หยัง
เบาดอก
เกินหนึ่งพันคน
จักสิฟังไผเบาดอกว่าเลย
เรียงแน่นอนลูกศิลพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว
ไปฮอดดีเจ้าสิมาลักบักม่วงบอดบ่นั่น
เขาไปกดติดตาม
น้องน้อง ฮอดีฮอดี
ช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากว่าจะฝากว่า
ลบไทยลำ
ไอ้ไทยลำบากพอดีถอยรถออกเนี่ยไอ้ไทยลำบาก
เอาไปบ่ได้แม่
สิลำบากข่อยพี่ได้บัด
แม่นมัน
บัตรอัน
เดี๋ยวมึงว่าไง
มะม่วงสามฤดูมันมาต้น
โอ้ยเสือมีกระดุมมาขูดรถเขาเบิดละพุ่นน่ะ
มะม่วงหยัง
ของม่วงใหญ่ม่วงแก้ว
ว่าจะว่ากระดุมอยู่ใสดอก
มึงพุ่นน่ะอันมึงขูดเพชรขูดรถเขาพุ่นน่ะ
ข่อยมาอยู่ต้นนั้นถ้าต้นมันใหญ่
เป็นห้อย
ที่ตมอยู่รถข่อยบ่ออกไว้ละติ
โอ้ยหาขวบมึง
โอ้ยกูสิเอาขึ้นให้กูโอ้ยเสียกูเซ็ตออกเบิดแล้วเอา
โอ้ย อีกบาท
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ของแกงของแกงคุยกัน
พระพระเอกฮอตดีขี่รถคันยางงามมึงรถก็บ่เคยล้างจักเที่ยมึงรถก็บ่
ไปทาง
มันว่าสร้างตัวละแสนนั่นกันบ่ได้อาบดูดอกมันว่า
ล้าง มึงในรถก็บ่ล้าง รถคันละเกือบล้านแหม
โอ้ยฮอตดีมั้งมาบัง
เอาปล่อยยางล่มแล้วบัดนี้เอ้า
ปล่อยลมยาง อุ้ยไปปล่อยของเขาอีหลี
พระเอกเข็มกับมนชัยทำไมเป็นคนอย่างนี้ครับ
ร่มมันเป็นร่มฟรีของอากาศเนาะมันนี่เป็น
ถ้าไม่มีคลิปแล้วก็จะไม่เปิดการมองเห็น
พระเอกเข็มกับมนชัยคือเป็นคนจังซี่
ของไผ เป็นเจ้าของ
เอออีหลี
มันเป็นร่มฟรีลมฟรีลมมันบ่บ่ได้เสีย
มาลักปล่อยล่มรถเขาบัดนี้เอา
ลมฟรี
เงินนะเออปล่อยทีม เติมก็ยังเติมฟรีเว้ยแม่นบ่เอาทีมแม่ปล่อยทีม
โอเคลาคลิปแบบคลิปสองต่อเลยเนี่ย
เจ้าลองเห็นจังซี่แล้วปล่อยล่มออกแล้วก็บัดนี้บัดนี้ก็เป่าเป่าเขาให้แล้วแหมเป่าเป่าคือเป่าลูกโป่ง
เออเออเออตั้งกล้องเลยเออเออ
โอ้
ไม่ยังวะเนี่ย
อย่าเลย
เป็นอย่างเนาะ
อีหยังเชียร์เลย
เนี่ย
ไม่หยังเชียร์อีก
เข้าบนอยากจริงๆแล้วครับจริงๆแล้วผมมาอยากพูดเลยนะ
เออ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 
อีหยังอีกล่ะ
นี่แบบ
สิเคียง
อาจารย์บาท
เออ
เออ
ไปหาเห็ดไปตรวจ
มันเกิดอีเปียมือใด
วัน
มือว่าน
เจ้าคือโบเซิงมัน
ว้าย
อะไรคือเสือ
เอาเลยพ่อ
มันมาบอกคอยแหม่
โอ้ยดูว่ามันเรียง
เจ้าได้ข่อยเลยพ่อ
เนี่ยมันมาบอกคอยคอยคอยไป
ทำลายจิตใจข่อย
นั่นเห็นไหมล่ะ
หาผัวมึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันได้ยากเจ้ามันบ่ มันได้ยากเจ้ามันบ่
คอย
เออ
คอยจะว่าเห็นไอ้เบียร์มันยางรออยู่
พ่อสั่งสอนให้ลูกได้พ่อจ๋า
เออมันบ่ได้เจ้าโอ้ยอาจารย์บาทมันเกิดกระเซิงให้มันแน่
ปล่อยอย่าง
โอเมนนี่
เดี๋ยว
ข่อยอยากให้
ลากมามาจากดีนึกว่ามันเรียงอย่างนึกว่าติเพื่อ
มันบอก
บ่แมนลากมันตกมันมันเป่าเทียนเหรอเป็นเพลงนี่
ไป
บ่ได้เป่า
เอามันเป่าเทียนแถม
นอนหันหันหลังคนละมองพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอยมามันทั้งเว่าทั้งไห้
กูก็นาล่านะมัน
แล้วมันเกิด
จานบ้านตายว่า
ปีหนึ่งเซิงเทื่อหนึ่งก็ได้ดอกมันว่า
กูมาสวน
เขาอยู่กันแบบเพื่อนนะแบบจับมือกันเล็ก
เขาทางข่อยนะ
มันนอนแห่งเลยแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึกว่ามันติเสื้อไพ่นึกว่ามันพ่อติเสื้อไพ่ได้
เดี๋ยว เจ้าจิเกามุมไหน
ๆเอาฝากเขานี่นี่นี่เขา
จับว่าจับ
เดี๋ยว
เปิดช่องไหมนี่
ฮะ
ไหนเป็นอะไรวะ
ปิดจุกรถ
เร็ว
ช่องให้น้องรบไทย
เขาก่อน
ลบไทย
น้องรบไทย
ปิดจุกรถเขาก่อน
พระเอกสาวน้อย
โอ
อ่ะพี่น้องพี่น้อง
้
ยังอีกน่ะ
ผมเปิดจุกรถพอดีแล้วปิดให้มันกันเด้อป่ะ
เป็นคนจังซี่เหรอเข็มกับมันใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องปล่อยมีลมบอก
แน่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 เสีย
ปล่อยลมก่อน
ผมมีอีหลีป่ะ
โอมี่อีหลีปาดอีหลีแรกกันเลยอีหลี
เขาบอกว่าตามครบพันหนึ่งภายในคืนนี้เหตุชาเล่น
ไม่ไม่เป็นไร
เออ เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง
เออ
FC พี่น้อง
เหนื่อยดิ
ถ้าวันนี้รถไฟถึงหนึ่งพัน
สองพันสองพันมันพันหนึ่งมันง่ายโพด
พันหาเอาพันหา
เมื่อยเมื่อย
ถ้าถึงพันห้า
เดี๋ยว กูว่ากูคิดถึงแล้วกูเข้ามาอีก
เอา
แทบช็อก
เอาที่เอาที่
โอเคนะ
ถ้าไม่ถึงหอมแก้มกันชัย
ครับ
เออ
ถ้าไม่ถึง ถ้าไม่ถึงพันห้าให้น้องหอมแก้มคน
เอา
กินข้าวหรือยัง เดี๋ยวพี่เลี้ยง
มีแต่ได้กับได้
โอเคนะ วันนี้ถ้ารถไทยถึงพันห้า
เรื่องผู้ใส่พ่อข่อยลืมลูกลืมเต่า
เออ
หอมแก้มเธอหนึ่ง
อีหลี
มันข่อยจะหอมนาข่อยว่าสัน
พี่น้องเขาไปกด ช่องเด็กหลาน
เออ
ถ้าบ่หอดพันถ้าบ่หอด
โดย
ชื่อช่อง
พันหา
ลบไทยเราเพลิน OFFiCIAL
แล้วถ่ายแล้วถ่าย
พ่อ
บูลลี่
มันผู้ใส่หอมเจ้าคือบอกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บูลลี่กันอย่าบังขวามึง
โอ้ยกันนี้ออกจากเขาซะกันแหน่จังเหมือนเบา
เอาเอาหน้าไอ้นั่นมาดูหน้า
จังสอนเที่ยง
หน้าหยังหน้าหยัง
หาช่อง
โอ้ย
มันมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
มึงจักสิเขาหู้
นั่นก็เลยได้ตอดตอด
ได้สิได้หยุด
ใด อันยางว่อนถีบว่อนแดนอยู่
เลยสิมาแล้วมันท้ายคลิปมาถึงแปดนาที
บ่ บ่บ่หอดแปดก็ได้เพราะน่าแต่สารแหละปล่อยหานาที
เขาโมโห
ก่อนก็ได้
พ่อ
เจ้าลุงกัน
หลวงพ่อโทรมา
โอ้ยมันก็พอแล้วใจอีผักเลยหันไปทางไหนก็พอหันมาทางนี้พอดีเด้
ยูทูบมันสิ
อันนี้ก็พ่อ
อันนี้มันสิเหลือง
พ่อคือกัน
ฮะพอกันป่ะนี่
พ่อพ่อคือกัน
พอเป็นพ่อเลย
พ่อหมอ
ค่อยฮะ
พ่อมวย
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิช่องบินได้เนี่ย
เออ
ว่าพอ
โอ้ยหาขว
พ่อส่องบินนี่
อีหล่า
ช่องบินโอ้
บินบินเด็กขึ้นเข้าหลบเลยเนี่ย
เล่าไหมฮะเล่าเป็นก้อนเฮ็ดให้บิน
พี่
ไหนไหนนะมา
อัน
ไอ้ตัวตัวโอ้พี่
พ่อ พ่อละคิดว่าแม่นอีหยัง
มันมันผิดกฎมันผิดกฎไปเอิ้น
ไทยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
ตีตีตีโอ้
พ่อนี่ ช่องบินได้
จาก
วางสั่น
เด้
นั่น
แน่โอ้
ฉันเอิญจังสิ
ไปแล้วอีหนึ่งพุ่น
จะให้เขาไปติดตามมันลงสิก่อนไทยมา
พุ่นอีหนึ่งไปแล้วพุ่น
เห็นไหมเสี่ยเอ็ม
มันได้แล้วเวลามันครบ
มันได้แล้วแม่โอ
วันนั้นอ่ะวันเดียวคนขึ้นเป็นห้มื่นเลยน่ะ
ย
มันนี่ใส่แพมเพิร์ดแมนอ้อมโดมไหม
ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้
เป็นหยังอ่ะ
ติดเหลียง
มันต้องถอดเสื้อกับกางเกง เดี๋ยวเขาจะ
เอ
โอ้ย
อ
จัดการไหม
จัดเลย
เออ
หากินง่ายนะ หากินง่ายเสี่ยเอ็มไม่ได้ เห็นไหมยาวไอ้ยาวมาถอดมันเลยใส่แพมเพิร์สแล้วก็วิ่ง
เออ
เป็นก็สิเป็นหมื่นแล้ว
เออ
เออ
เอาจำนี่แหละพี่น้องคลิปนี่
ไม่ได้นะครับของของเสี่ยเอ็มต้องแก้แก้ใหม่นะครับ
พี่น้องแยก
เป็นหยัง
แยกเสียง
ถ้าใส่
อย่าได้ใส่แพ
ฟังเอา
เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงถอดแพมเพิร์สไม่ได้
มเพิร์สน้ำเขาบ่
ไอ้แล้วมาเรียนไหมเสียเอ็ม
แบบนั้น ต้องวิ่งใหม่นะครับ ฝากไปถึงเสี่ยเอ็มด้วย ต้องมาวิ่งใหม่
เออ นั่น
ไม่งั้นก็ลบคืนเลย
เริ่มไหม
เริ่มใหม่
จักเขาเจ้าเว้าอิหยังกันในดอก
โอ้
จักเขาเจ้าเว้าอิหยังกันในดอกพี่น้องก็
บอกเถียงกันสวกัน
เบิ่งเอาแล้วก็
ที่นี่ก็หัวอย่างเดียวหัวฮัตแตก
ใส่วิจารณ
อีพ่อข่อยกลับบ้านมือหนึงพุ่งสวน
เจ้าหั่นล่ะเฮ็ดให้ตัวข่อยตื่นเบิด
เออ
ข้อยเฮาก็รู้ความจริงเด้นี่เจ้าบอกอาจารย์แล้วมั้ง
ว่า
ว่าวันเกิดแล้วบ่เซิงให้มัน
โอ๊ย เจ้าเนี่ยเถาะ
มาบัดนี้มาขอให้คนเซิงมึงดู
บ่แม่นเล่าไปอันเดียวกับอีอันเบียร์มา
บอแมนถอยมามันก็เบาแต่เรื่องเดียว
เราหักลูกเราเด้
ข่อย
ข่อยที่ตน
แม่น
พ่อ
มัน
ตัว
ข่อยย่อมมาได้แต่ข่อยขาดนี่แล้ว
มันมันจะได้แค่ มันจะได้แค่มือเปิดวงกับปิดวงแค่นั้น
เราทวงความเป็นยุติธรรมให้ลูกสาวไงลูกสาวข่อย
แต่ว่าบ้านเกิดขอขออีก ขอเพิ่มเป็นสามได้ไหม เปิดวงปิดวงได้อยู่แต่ว่า
บ่แม่น
ขอบ้านเกิดอีกสักรอบ
เออ
จานบ้านเราเฮ็ดเวียกหนักเราก็เลยบ่ทำการบ้านจักเที่ย
บอแมน
อิหยังกัน
เราบ่อยาก เราบ่อยากเห็นตาสองสันสามสัน
เพิ่นมาข่อยยิ้มออกมาและตาข่อยคือข่อย
โอ๊ยบ่สั่งว่า
กูได้นางเอาเป็นห้อยไหม
ติ
มันบ่ทันเขาที่ที่เขาซอย
คือโบกคุ้ยนี่เหรอ
เออ มันบ่ทันได้เข้ารูปเข้า
อยากก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกม
รอย
เดี๋ยวจะท่าลง
ข่อยลงซะ
อีกอีกแป๊บนึง
โอ้ย
บ่ทันครบ
มาทัดบอก
บ่ทันครบ
เจ้าบ่คบกันสิเป็นหยังเจ้ากระไทยไป
ป้า
เออ
ด
เออนั่น
แม่นหยังอีกล่ะ
สร้างไหมพิสูจน์ใส่บอปีนี่
อย่าไปใกล้มันหลายมันไอนะ
บ่ครับ โอ้ยจะมาหาทวงเด้อ
ตานางร้ายกับคนค้าเลยคน
ปากกว่าสิขยายอยู่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ขยายยัง
ขยายหยัง ขยายสุด
ขยายขยายโตออกอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แจ้งเกงเอวเท่าไหร่
มันหยะบ่พอละเตี้ย
แจ้งเกงเอวเท่าไหร่
กางเกงกางเกงไซส์นี้ไม่มี L แล้ว
โมเมนต์มันถามคือว่าอันพวกอัน
มีแต่หัวยืดออก
มีมีชุดลำเพื่อนเก่าๆให้บูชาบ่ว่าใส่กางเกงเอวเท่าไหร่
เออ
สามสิบห้า
เลี้ยวชนะ
อันนี้ห้าสิบสาม
เท่าไหร่นี่
เฮ้ยห้าสิบสอง
ยี่สิบเก้า
ห้าสิบสองและสี่สิบเก้า
ยี่ยี่สิบเก้าใส่ใส่กางเกงยี่
สี่สิบเก้าเออสี่สิบเก้า
ว่าจะมายิบเก้าทอ
ยี่สิบเก้า
ยิบเก้าอีหลีนี่
นะ
เออ
บุรุ
อีหลีนี่
เออ
ยี่สิบเก้ายังไเบิ่งแหน่หว่า
พี่น้องเพิ่นก็
อืมอย่ามันหยิบมันหยิบ
โอ๊ย
จักว่าอีหยังคอนเทนต์อีหยังมุนไปปุ้ยอยู่
อย่ามาหยิบขึ้นมันก็ขึ้นตัวมันสิมาตายมันหยิบขึ้น
คอนเทนต์หมดเลยอันนี้ไม่มีคอนเท
เมื่อย
ว้าย
นต์อันนี้ไม่มีคอนเทนต์อันนี้มีแต่หยอกกัน
หนักกว่ากูอีก
หยอกกัน
เออ
บ่มีคอนเทนต์ดอกช่อง
บ่มีสาระ
บ่
ช่องผมมีสาระเด้อมีแต่หยอกกัน
ไอ้มีหยังกับมีแต่
บ่มีสาระหยัง
ก้อนเซิงกันนี่สิเซิงสิ
เออเซิงเซิง
เออ
เออเออ
เซิงเบียร์ผัวไม่เซิงเซิงเบียร์เซิงอะ
โอ
จะบอกออกคลิปไหน
้
เอาให้ให้อาจารย์บาทเราเซิงเนี่ย
มามามาเสิร์งมันแม่
เอามาเซิงมาเซิง
มาเสิร์งเร็ว
เซิงมวนๆฮะ
มันเลยให้เสิร์งไหม
เครื่องท่าใด
เออเซิง
บอบอบ้านเราเขียดอยู่
เต้าเขียด
เครื่อง
เขียดอีหลีบ่
เราเขียดอยู่
ท่าใด
เกียดอีหลีอะ
อ๋อมันคอนเทนต์เอาอีหลีติเดียวนี่
เอ้า อีหลีติอยู่นี่
สงหัวกัน
อีหลีน่ะ
เกิดแม่ก็ใส่ชุดมันเกิดขาแล้วแม่ผูกโบอันเดียวอยุพ่อนี่แม่
เออเอา
ติ
บ่ได้ใส่หยังเลยสินะ
คนบอกเรื่อง
สุดสุดใส่ชุดนอนบ่ได้นอนนั่นติอ๋อเออ
ว่า ชุดมันเกิดชุด
ล้าง
มาสร้างว่าเอาชุดวันเกิด
มันเกิด
โอ้ชุดวันเกิด
จะมองหนามันยังกันใจ
น้ำยาล้างหมดสองขวด
เออ
ล้าง
เดี๋ยวพ่อใหญ่กรรชัยบ่เท่าใดนี่แหมนี่แหม
อันอันที่มัน เล็กสิทธิ์
สิบ
หน้าหื่นขึ้นเลยแหมเอา
ระวังมันติดติดลิขสิทธิ์เด้ออันน้ำยานั่นน่ะ
เขาก็เลยจิเสียอีหลีนะ เออมันตีได้กระซิบได้น้ำยาน่ะ
อ่า
อย่าล้างละล้าง
โอ
จะบังหนาแล้วมัน้เป็นแต่อยาก
ย เขาเอิ้นว่าสบู่เหลว
อาจารย์แล้วบ่เฮ็ดให้ขอไผ
นั่น
ส่วนว่าจุด
บ่ขอ
แลคตาซิดแลคตา
ซ่อนเลน
สบู่เหลว สบู่เหลว
เออขอผู้ใดเสื่องบ่ขอบ่ขอการใช้
แลคตาซิดนั่นบ่ได้โฆษณา
บอบ
อ่านี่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 
อุ้ยวัดวัดวัดแต่บวชแล้วพ่อคอยแม่
อืม เออ
บ่มีแน่นอนอยู่วัดว่าซั่นว่า
โอ๊ยเณรน้อยสึกเบิดก็เลยสึกออกมาคือหมู่ติ
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว เพื่อแต่แต่
โอ้ยขาโค้งเบิดพอข่อยเนาะไปถวายพระมื้อนึงเนาะ
มื้อวานนี่ตั่ว
ผู้สวดออกว่าซั่นว่าแม่นนัก
โอ๊ยพากันไปโหลดอยู่พู้น กูไปโหลดเรือนใหญ่ดอก
นั่นไง
อืม
อันไหนสารไหนเร็ว
อันพู้นเร็วกว่า
แม่จะมา
อุ๊ยพู้น
จะมาแต่ใส่จะมาหยังนี่
ไปใส่แขวให้ลูก มื้อวานบอสท้วง
เอาติ
ว่ามันแขวว่อง
เอาติ
เออ ก็เลยสิไปใส่แขววันที่สามสิบเขาเจ้านัดไปใส่ใหม่
หมู่ข่อยมาปุ๊บเข้าห้องซ้อมปั๊บเพิ่นแชทกลุ่มมานะ
เออ เออ วันที่สองเจอกันนะลูก
ข่อยมาแต่เก้าโมงพุ่นมาเบิ่งตัดมันลอง
มาฮอดโดมพอดี <laughs> กำลังสิไปกินข้าวกับแม่ยายบูด
ได้เลยข่อย
เออ นั่นล่ะได้เอิ้นแม่ยายลุงไปกินข้าวอยู่นั่นห่อปลาแดกแจ่วมาให้
มื้อแรกเนี่ยเพิ่นก็นั่นลั่นอีกรอบนึงแน่นี่ลั่นเต้นลั่นเต้น
อืม เออ นี่ล่ะก็สิมาเบิ่งนี่ล่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ให้เพิ่นก่อนน้องสอง
เออ
สองก่อน
เออ เพิ่นสิออกก่อนให้เพิ่นไปซ้อมก่อนนี่ล่ะ
ไม่ได้ไปไหนเขาอยู่
ไปเรา
แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยพี่น้องพันหาร้อยคนมาแรง
เอาพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
sub
อย่าลืมช่องน้องรบไทยด้วยนะคะพี่น้องข้อยก็บ่ได้นี่ข้อยสิไปกดให้อยู่
แต่ว่า
น้องรบไทยลำเพลิน OFFiCIAL เด้เนาะ
หลายนาที
เพราะว่าเพราะว่าหลายอยู่วงหนึ่งเด้เนาะลูก เออ วงหนึ่งเพราะว่าวงสองจะมีว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์
Official
เออ อันนี้มื้อเช้าก็ไปซุ่มกดติดตามให้ ให้ผู้ใดท็อปธนชัยกับผู้ใดอีกว่าคำแคน
จะยังหัวเราะใคร
กดไปแล้ว
เดี๋ยวมือแรกสิบเอ็ดชาเลนในคำแค้นอยู่
น้องรบไทย เออเจ้าคนไหนบูจื่อหน้าเราบ่ได้เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
เรื่องนี้อาจารย์ท็อปธนาชัย
สวัสดีค่ะ